นี้ช่องติมตัง family พามากินพิซซ่าฮัท เอ้ยไม่ใช่
เอาพี่บัก กินไปเลยครึ่งหนึ่ง
<laughs> อันนี้พิซซ่านะคะ หน้าตางๆ
อันนี้ห่น้าอะไรอ่ะ
หน้าไส้กรอกชีสแฮม
ไม่ไหวแล้วจะกินแล้ว
อั นนั้นหน้ารวม อันนี้หน้าทะเลนะคะ
ทะเลบางแสน
<laughs> ดูยายกินไปแล้ว <laughs>
ก็ไม่กินเลย
แกะซอสไหมคะ ให้ยายแกะให้เลยค่ะ
ติวแกะให้หน่อย
ขนาดนี้โอ้โห ดูน้องตังกินพิซซ่ากระเด็นกระดอนแล้วค่ะท่านผู้ชม
โอ๊ยแล้วมันเข้ากรอบไหมคะ
เอารีวิวสิคะมันเป็นยังไงคะรสชาติ
ยังไม่ได้กินเลยค่ะร้อนมาก ร้อนมาก
มันเป็นยังไงคะแป้งเป็นยังไงคะนุ่มไม่นุ่มคะรีวิวหน่อยค่ะ
มันนุ่มแต่มันมีใส่พริกนิดหน่อยนิดหน่อย
กินได้ไหมคะ
ดู ไอ้ตามันเผ็ดพริกเพราะว่าพริกมันมี
เนี่ยเขาใส่พริกมาได้ไงอ่ะ เขาใส่ซอสพริกด้วยไง
ไม่กล้าดีแบบ
พี่ติมกินได้ไหมคะ
ได้ เอาต้องกินกันแล้ว คือมักกี้ใช่ไหมที่มักกี้กิน
อ๋อ มันไม่ได้ซอสพริกมามันเป็นอาริกาโน่ มันไม่กินกินไม่เป็นไง
กูยังกินไม่เป็นหรอกเผ็ดที่ผาย
แต่หนูกินเป็น
ฐานนี้หวานอร่อยไม่เผ็ด
แต่ถาดนี้ หนูชอบกิน
เฮ้ยกินได้ให้ติมไปเลย
มากินเอง
อะไรก็ไม่
มาโยนทำไมเนี่ย
เนี่ยแกแม่เอาซอสอะเขาจะมี
เอากล้องกินอีกแล้ว
มากินสองถาดนี้ไม่เผ็ด อันนี้เขาใส่พริก
อะไรเนี่ย
แล้วมาปิดบ้านมาทำไมไอ้นี่
โอ้โหสาดเข้ามาเป็นน้ำท่วมเลย
แล้วใครแล้วเดินหายไม่ได้ใครไปกันมา
อันนี้อร่อยกว่าอันนี้อร่อยมาก แต่มันเผ็ดนิดนึงนะชอบกินเผ็ดกินคำตอบกันก่อน
อันนี้ไม่ต้องอะไร เจอเกินไปละ
กินไม่ตามไม่เป็น
จากผ้าจากผ้า
แกว่าแล้ว
อร่อยไหมตัง ไม่อร่อยนะ
นอนแบบเหมือนนี้หนึ่ง
เอากูให้มึง ไอ้ตังไม่
อ๋อ ไฟลุก
ไอ้ตังเยอะแปดส่วนไหนของมัน กินแปดส่วนไหนของบ้านเนาะ เงินห้าสูง เชิญไอ้กูให้มึงอ่ะ เอ้า ใส่ฝาบ้านเลยเจ๊ทำงานชีวิตอ่ะ อ๋อ ไอ้ตังอย่าเลิกนะ
เรา
ต่อยฮะ ทำกินไหม เช็ดเช็ดเช็ด อะไรอ่ะ
กินเหมือนหนูไปร้านพิซซ่าแล้วมากินด้วยอ่ะ
แล้วไม่สั่งมันยังมาคือ
คืนร้านเขาเหรอกินให้หมดดิ
ฉันไม่เอาอ่ะฉัน
โอ้ เสียเงิน
เสียเงิน
เอาเลย ฉันไม่เอาอ่ะฉันไม่อร่อยกินไม่เป็นอ่ะ
ต้องกินให้หมดนะ
ไม่เอาไม่เอาฉันไม่เอา
ใครจะกินพี่ก็กินเลยนะ
นี่ไงอร่อยเดี๋ยวฉันกินเอง
ห้าม พ่อกันนะห้ามกินน้ำ ห้ามกินน้ำนะ
เปล่า
มามันเลอะเทอะแล้วนะมันโยนเปื้อนกางเกงหมดแล้วอ่ะ
ไม่ตัง
มันนี่กระเด็นกระดอนเลย
กินไม่เป็นไม่ต้องกินให้ของกินไป
ห้ามกินน้ำนะใครกินน้ำแพ้ ใครกินน้ำแพ้ก็ถูก
แล้วเสื้อการกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องติมตัง family ด้วยนะคะ มารอดูคลิปต่อไปว่าพวกเราจะมากินอะไรกัน วันนี้เรากินอะไรคะ
ค่ะ
<laughs> พิซซ่าฟันออกปาก พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า
ไม่ใครอิ่มเลยก็ไปนอนที่ ไปที่นอนหลับไปครับตายเลย อะไรคุดคุด ไอ้กี้ตรงที่อะไรคุดคุด
หมดกล่องเดียวก็พอแล้ว